ถามว่าในมือถือของอัพและก้ามีรูปของอีกฝ่ายเยอะไหมคะ
เออ
เยอะมาก
เออเยอะจริง
แต่มันเป็นในซีนอะ
ด้วย
ด้วยแล้วมีรูปส่วนตัวไหมรูปส่วนตัว
รูปในส่วนตัวเยอะ
อ่ะถูกจ้างมาเป็นพิธีกรแล้ววันนี้ ตัวเลย
พูดไปเลยยายวุฒิเลิศ
ผมชอบถ่ายรูปอัพตอนหน้าเวอร์เวอร์
อ่า
แล้วเรารูปที่ลงไอ้นี่เขาอะ400,000อะใช่อันนั้นด้วยเปล่า
รูปนั้นมาจากไหน
เวอร์ทุกรูป เวอร์ทุกรูป
คลิปคนที่สองได้เปิดตัวแล้ว
โอเคเอาเป็นว่าเยอะละกัน
อัพเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบแอบไปดูโทรศัพท์ผมตอนที่ผมเวลาผมเข้าซีนอยู่ แล้วเขาก็จะแบบว่า
ตอนไหนก่อน
แล้วเขาก็จะแบบพอเขาแกล้งทั้งพี่ไอ้ทั้งอัพทั้งพี่จัดเลยเวลาเอาโทรศัพท์ผมไปเขาก็จะเซลฟี่ตัวเองแบบ
อ่า
ติด ได้เห็นโทรศัพท์ของผมนะเวลาผมกลับไปถึงบ้าน
โอ้โห
เช็คโทรศัพท์